สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม JoJo All Star Battle อีกเช่นเคยครับผมนะ ก็หลังจากภาคที่แล้วเราเพิ่งจะจบภาค 4 มาใช่ไหม มันมีเนื้อเรื่องพิเศษอยู่ แต่ผมว่าผมจะไปภาคต่อไปเลยดีกว่าผมนะ ซึ่งภาคต่อไปที่ผมจะไปก็น่าจะเป็นภาค 5 เพราะว่าอนิเมะเพิ่งจบไปผมนะ ผมก็ดูจบมาเหมือนกันก็รู้สึกชอบในตัวละครภาค 5 เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องภาค 5 กันต่อผมนะ
どのモードをプレイするんだ。オンライン原作に沿った展開でバトルが楽しめるぞ。
แต่ว่าก่อนที่เราจะเล่นกันผมมีข่าวร้ายมาแจ้งให้ทราบสำหรับคนที่รอโปรเจกต์ JoJo Eye of Heaven ครับผมนะ โปรเจกต์นั้นรู้สึกว่าผมจะไม่ได้เล่นแล้วผมนะ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปใช่ไหม เพราะว่าเมื่อวานผมว่าจะลง JoJo Eye of Heaven เว้ย ปรากฏว่าตอนผมลงไปคลิปมีลิขสิทธิ์ครับผมนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นส่วนน้อยไม่ใช่ cutscene แทบทุกฉากในเกมนั้นมีลิขสิทธิ์จากนัมโกะบันไดครับผมนะ น่าจะไว้ป้องกันการ spoil ในเรื่องของเกมบาง Eye of Heaven เพราะว่า JoJo All Star Battle ผมเล่นผมไม่เคยโดนเลยนะ แต่พอเมื่อวานจะลง Eye of Heaven ก่อนที่ผมจะเปิดให้ทุกท่านดูกัน ผมตั้งส่วนตัวอยู่ มันโดนลิขสิทธิ์แบบว่าลบไม่ได้เลย ตอนแรกมันก็บอกว่าโดนในส่วนนี้ผมก็เลยอ่ะโอเคเราไปตัดตรงนั้นแล้วก็ลงใหม่ ปรากฏว่าลงใหม่ก็โดนฉากอื่นอีก ผมก็เลยตัดอันนั้นอีกก็ลงอีกก็โดนฉากอื่น ก็เลยสรุปได้ว่าเกม JoJo Eye of Heaven น่าจะไม่ได้เล่น เพราะว่า รู้สึกว่าค่ายบันไดเขาจะห้ามเลย มันอาจจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องผมเข้าใจอยู่เพราะมันเป็นเนื้อเรื่องแบบใหม่ใน เกม เป็นเนื้อเรื่อง original เลยที่ไม่เกี่ยวกับอนิเมะอะไรแบบนี้เขาเลยไม่อยากให้คน spoil มั้ง ซึ่งคลิปส่วนใหญ่ที่ท่านเห็นออนไลน์ที่คนอื่นเขาเล่นได้กัน ผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะโดนแล้ว ตอนนี้พวกเขาน่าจะไม่ได้รับรายได้กัน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันจะมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์ผมไม่ได้รายได้ แล้วก็สุ่มเสี่ยงจะโดนยิง ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะเลี่ยงดีกว่า สรุปก็คือ JoJo Eye of Heaven ทุกท่านน่าจะไม่ดูกันแล้วผมนะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
遊び方はこの
พอรู้อย่างนั้นแล้วเราก็มา enjoy ภาคนี้ให้เต็มที่แล้วกันนะผมเนี่ย <laughs> ผมไม่ต้องรีบเล่นแล้วค่อยๆเล่นไป
あなた、物語の世界に入り込んだのよ。
เพราะว่าไม่มี Eye of Heaven ให้เล่นแล้ว <laughs> โอเคมา
迷わないように気をつけて、
เล่นเป็นโจรูโนโจบานายูเมกาอาริ
この先に物語があるわよ。気をつけてね。
<laughs> ภาค 5ไม่เพิ่งจบไปมีมาบานครับผมเนี่ย
2001年のイタリア、
ผมไม่เคยเล่นนะโจโนไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างต้องลองดู
ディオの息子でありながらジョースターの血統を受け継ぐ
โจรูโนโจบานาคือโลกของดีโอครับผมนะเชื้อสายโจสตาร์ก็อยู่ในเลือดเขาแล้วก็แน่นอนว่าเลือดของดีโอก็ด้วย
ジョルノ・ジョバーナ。複雑な家庭環境は幼い頃の彼をいじけた少年。
เติบโตมาต่างจากคนอื่นนะผมนะ
しかしある
อยู่ในแก๊งมาเฟีย
政治家が
เขามีความฝัน
彼のこうしてギャングスターに憧れるようになったのだ。
ความฝันที่จะเป็นแก๊งสตาร์หัวหน้าแก๊งขั้นสุดยอดผมนะ โคโนโจรุโนโจบานายูเมการิ นะมา ตอนแรกการมาของบูเชียตี้ วันหนึ่งโจโน่ได้ไปเจอกับลิกี้ไอลูก้ามาฟิโอโซ โจโน่ใช้ Stand ที่เขาเพิ่งเจอ Golden Experience อันนี้คือ Golden Wind นะผมนะ แต่จริงๆแล้วเรารู้ว่าชื่อ Stand จริงคือ Gold Experience นะ มา Attack Power Cut เราจะโจมตีเบาลง
あなた、覚悟してきてる人ですよね。
นายรู้สึกว่าเตรียมตัวมาจะฆ่าเหลือเกินนะแต่นายก็รู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเตรียมตัวจะฆ่าใครแล้วก็นายก็ต้องเตรียมตัวถูกฆ่าเหมือนกันเนี่ยฮะ
人を始末しようとするってことは、逆に始末されるかもしれないという危険を常に覚悟してきている人ってわけですよ。
นี่โจโนโจบาเนี่ย แล้วก็สีเสื้อเป็นสีน้ำเงินตามมังงะผมเนี่ยในเมนี้ชมพูจ๋า ไอ้นี่จะฆ่าฉันเหรอ เฮ้ยไอ้ฉันรู้ด้วยมันจะต้องฆ่าแน่เด้อกลัวแหละ โอเคแป๊บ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 ขอเช็คความสามารถก่อน มันมีอะไรพิเศษไหมหรือว่าคล้ายๆกับอันอื่นก็น่าจะต้องคล้ายอันอื่นมียูทเลดนี่คืออะไรเคาน์เตอร์โอ้โห มีท่าเคาน์เตอร์ด้วยโอเค Now it's time insert blood have been changed in part yourself body restore bit your health โหฮิลได้เหรอ โอ้ มีท่าฮิลด้วยผมนะ กดลง Stand จะสามารถฮิลตัวเองได้ การฮิลจะหยุดลงเมื่อถูกโจมตี แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่โจมตีนี่ฮิลได้เรื่อยแหละแล้วก็มีท่าบูดาบูดาเร เมดาดูลิงรี วัต โอเค มีท่าที่น่าสนใจเยอะ มันมีท่าเยอะจังเนี่ย เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีท่าเยอะกว่าชาวบ้านครับผมเนี่ย You will never read the truth โอ้มือดามือดา Sever the taste pain your end stand on off มันมีท่า Go Experience Requiem ป่ะ ถ้าไม่ตายใหญ่สุดของมันนั่นแหละ ก็คือท่า Go Experience Requiem ขอแค่ได้ถ้าไม่ตายหลอดที่ 2 มาก็สามารถเปลี่ยนร่างได้โดยการกดปุ่มใช่ไหมโอเค แล้วท่าอื่นๆก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยผมนะ มีท่าเพิ่มมีตัวละครที่แบบโหท่าเยอะ ผมดูไม่หมดหรอก ผมใช้เท่าที่รู้แล้วกัน มา Go Experience บูดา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  Power of Golden Wind Go Experience เนี่ยโอเค ท่าฮิวปึ๊บนี่เก๊กเก๊กทำไม <laughs> กลายเป็นตัวนั้น เชื่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นใครนั่งรถไฟผมนะชึบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เย่ อึ๊บโอ้ยโอ้ยเอาแล้วจับชิด ฮึบเรีย <laughs> ทาวีคือต่อยขึ้นข้างบนผมนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บรีบนี่นั่งนั่งนั่ง เดเอาอะ นั่ง <laughs> จะนั่งไหนหนาวะท่านั่งนี่คือท่าเคาน์เตอร์มั้ง ฮึบย่อ
成長しろ。
ชิป แน่นี่ไงอิดยูเลตท่าเคาน์เตอร์ไม่ติดเวรกรรม อิดมูดาเมื่อกี้ผมใส่ท่าเคาน์เตอร์ไปโดนอาลีเลยเฮ้อาลีอาลีเวเดลเชโฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนานนานมาก นานชิบเป่งโอ้เชิดหรือถ้าต่อยที่นานค่อนข้างจะนานอยู่โอเคปุ๊บชึบชึบเชื่อ โอ้ย เดี๋ยวลองใช้ท่าเคาน์เตอร์ดู เพื่อมือด้า ไม่ตีวาแสนรู้ดีแกมือด้า แน่ มือด้าโอ้ยโอ้ย มือด้า ไม่ต่อยมาว่าโอ้ยแม่งรู้จริงเลยพวกเขาไม่ชอบฉลาดไม่ยอมต่อยมาตอนจะใช้ค่าเคาน์เตอร์มือตีแด่โอ้ยอ้าวเวรกรรม ตีมาดิมือด้าโดนจนได้เย่แค่เนี้ยโอ้โหพยายามตั้งนานได้แค่เนี้ยโอเคงั้นจบไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยเปลี่ยนร่างเป็นโกลเอเพรียนเลคเวียมแล้วกันตอนนี้ต่อยไปก่อน เอ้ยว้าวว้าวย่อไปผมมีท่าฮิวเดี๋ยวลองฮิวดูเฮ้ยไม่ได้มันเข้ามาไม่ฮิวแล้วโอ้ย <laughs> ตอนแรกว่าจะหนีไปฮิวแต่แม่งวิ่งเข้ามา ใครจะให้เองฮิวเข้าใจอยู่แสน ฮิวปึ๊บ ปึ้งแน่ฮิวได้ผมนะ รู้สึกว่าจะฮิวไม่ได้เยอะนะผมนึกว่าจะฮิวได้เยอะกว่านี้เอ้าลืม เผลอใช้ท่าธรรมดา ไม่ได้เปลี่ยนร่างเป็นโกยพอดีเลยเควียมเลยโอเคครับ ก็ ฮิตจ้ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไปดิ มือด้า โอ้ย ย่อนั่งทำไม เยวดีท่าวีใช้ยากมันต่อยขึ้นฟ้าไป มือด้าโอเคอิทไทม์ ไปอยู่ไกลๆแล้วค่อยใช้โย โกเอ็กพีเรียนเลยเคลียม โอ้ยอ๋อมันขัดได้โหถ้าโดนขัดคือไม่ติดเลยเวนกามเอ้ย ต้องมีจังหวะการใช้งานผมนะถ้าเกิดโดนโจมตีขัดนี่ไม่ติดแล้วเสียเกรดไปฟรีเวนกามเอ้ยเกรดที่เก็บมา นี่เก๊กแม่ง ดูท่าด้วยนี่ดูตัวรูปสแตนตัวเองทุย นี่แหละ มือเด้อมือเด้อไงก็ลุยเลยกัน เป็นตัวที่ combo ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่ผมเนี่ยเน้นท่าพิเศษเยอะแยะซึ่งผมจำไม่ได้ combo ไม่ค่อยหลากหลายเท่าตัวอื่นที่ไม่มีท่าพิเศษอะไรมาก
無駄なんだ。無駄無駄。
เสียเวลามือเด้อมือเด้อ ก็เยอะเอื้อ แน่เอื้อ เอาไป โอ้ย เอาปลาไปปิ้วเต็มหน้า แน่โอ้ชิต เรือนั่งทำไมก็ไม่รู้ รีได้แหละ <laughs> ติดโดนท่ารี
成長しろ。
มันมีท่ามูด้า7หน้าป่ะ <laughs> ไม่น่ามี รอแป๊บนึงไว้หนาวรถไฟไปแล้วฮึบเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้มันเป็นเบ็ดตกปลาของเปชี่อยู่จำได้แล้วเมื่อกี้ก็ว่ามันอะไรจะโผล่มา ปลาใส่หน้ามือด้า อ้าวอะไร โอ๊ยดิเอาด้าดิจิชาเมดา เมดาเมดาโอ้ยแค่คอมโบโอ้ ลากเข้าไปตบใน zipper ผมนะอย่างเท่โอเคมาถึงเวลาแล้วมั้ง เชื่อฮึดเอื้ออือ มือดาโกเอ็กพีเรียนเลยเครียม จิ้มเลยจังหวะนี้แหละโอ้ ดูมโกเอ็กพีเรียนเลยเครียมโดนนะผมนะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้อะไร โอ้ ตัดอะไรโอ้อะไร คุยไม่ได้ไงวะ What the fuck โอ้โหโคตรรัว เอาเหรอ มีแล้วมันมีท่าไม่ตายอีกไหมเนี่ย พอเป็นร่างเลยเควียมแล้วไม่มีท่าไม่ตายแล้วมั้ง ไม่ได้ ดูท่าเก๊กรีเควียม มันจะตีได้รัวโคตรโคตรเลยผมนะพอเป็นร่างรีเควียมเค อันนี้เรายังไม่เห็นความสามารถที่แท้จริงของมันเดี๋ยวเราต่อไปจะลองใช้นานๆดู เค เป็นร่างบนอยู่เลยว่ามันไม่ต่อยไม่ค่อยรัวไม่ค่อยนานเจ็ดหน้าเป็นร่างรีเควียมปุ๊บนี่แม่งต่อยโคตรรัวเลย โอเค การทรยศอูลากิรีโมโนนิวะ เลควี <laughs> จำเพลงได้เลยแสบโอเค ใครคือผู้ทรยศบรูโน่ ตัดสินใจจะช่วยโจรูโน่ โจรูโน่ก็ นี่คือเจอทริคเจออะไรแล้วใช่ไหม โอเค เราต้องเจอตัวอะไร เกรดของศัตรูจะเติมเรื่อยๆแล้วก็ศัตรูโจมตีเพิ่มขึ้นอีกเราเจอตัวอะไร
邪悪とは
เราเล่นเป็นบูจาตี้ป่ะ
何も知らぬ無知なる者を利用することだ。
แกใช้คนบริสุทธิ์เพื่อประโยชน์ของแกเอง มันแย่มาก
そのまま帰った
เจอเดียโบโลเลยเฮ้ยไวไปปะวะ วัด
向かってくれば
นี่คือข้ามมาถึงตรงนี้เลยเหรอวะ ตอนที่บูจาจี้เจอเจอโน่เจอเดียโบโลถ้วยครั้งแรก โอเคผมขอดูท่าก่อน I got you this is my close zipper โห โอ้ what <laughs> forward backward อันนี้คือสามารถที่จะวาร์ปไปวาร์ปมาโดยการรูดซิปครับผมเนี่ย แล้วก็มี เทคนิค use zipper disappear to hold และ pro gain สามารถเลือกได้จะโผล่ที่ไหนได้ด้วย โอ้โห โอเค อารีอารีอารี ซิปเปอร์กราวอลิสเอ็กเทนพัน โอเพนซิปป้าสไตรกิ้งกราวโห อารีเบเดลชีโอเคมา let's go ฮึบ ซิปป้า ลากเข้าไปในพลังแห่งซิปเปอร์ผมนะ โอเคฮึบ ไอ้อารีฮึบอะไรเล่านี่แน่ซิปป้าซิปป้าซิปป้าโอ้เอาวะเฮ้ยอุ้ยชิบอะไรอุ้ยชั่วอุ้ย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 ไอ้นี่ ซิปป้า อะไรนี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรคืออะไรทำอะไรทำอะไร <laughs> ไม่รู้อารีนี่อารีแม่งทำอะไรฮะ ทำอะไรเมง อารีรีฮู้ นี่อารียา ฮึบนี่ซิปเปอร์ซิปป้าหุยหลบได้เฉยไอ้นี่ซิปป้าแม่ง หลบเก่งจังวะโอ้ยชิด ฮึบโอ้ย แน่มีการเก๊กใส่หน้ากูอีกเอาอันนี้ต้องโดนอะไรอย่างงี้ เฮ้ยเอพิแท็บหูยเกือบโดนท่าไม่ตายแม่งใส่ท่าไม่ตายรัวจังวะเฮ้ยอะไรล่ะโอ้ โดนต่อยดีท้อไม่ทะลุ โดนเล่นรัวๆเลยผมแทบอะไรทำอะไรไม่ได้เลยนี่รัวจังวะฮะนี่เนี่ยเอ้ย โอ้ อ้าว มันใช้ท่าแต่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเหรอมันไส้ลากแม่งเข้าซิปเปอร์ดื้อๆเลยกันมันไส้ <laughs> งงๆกับเดียโบโลผมนะแม่งใช้ท่าไม้ตายหลายท่ามาก
正しいと思ったからやったんだ。
แต่ยังไม่โดนเลยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ก็ไปบูจาริตี้ในเกมนี่สีม่วงเนาะ ของตกแต่งบนหัวมันสีม่วงเพิ่งจะสังเกต ไอ้ดิเอาเฮ้ยเฮ้ย มึงจะพลิ้วไปไหนเนี่ย ไอเดียบอโลนี่แม่งโอ้อะไรวะเนี่ยตัดเวลาโอ้โห แม่งผุบไปผุบมาบางทีผมก็งงเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวตัวหุบบ้างนะเว้ยอย่านะเว้ย <laughs> ซิปเปอร์เนี่ยตัวก็มี อารี นี่มันติดท่าอารี นี่ เดี๋ยวใช้ท่าวับ ยึบ Open ซิปป้า Close ซิปป้านี่ มันเป็นท่าที่ต้องใช้ตอนไม่มี stand นี่เอง ท่า close ซิปป้าผมนะ ไอ้นี่ต่อยแม่งเลยหมัดยืดได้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 โอ้ย เอ้ยเอาวิปโมชิโร่คิปป้านี่ โอ้ย โอเคเล่นมาพอแล้วเอ้ย อะไรมันเป็นท่าเคาน์เตอร์ ไม่ทำอะไรเงาไอ้ อะไร มาเฮ้ยด้วย อึ๊บท่าไม้ตายใหญ่โอ้สิปาแบนตีจีฟิกา โดนซะอารี โคตรรัวรัวเกินอาริเบเดลสตี้ อย่างเท่ คืออะไรวะตอนแรกเจอบูจาตี้แล้วก็มาเจอเดียโบโล มันข้ามไกลเกิน <laughs> ชิบหาย โอเคครับผมนะ ต่อไปเจออะไร Final
パワーの先。
ตอนสุดท้าย คือภาค5แม่งตัวละครเยอะนะมึงจะไม่ได้เล่นอะไรใช่ไหม <laughs> จบแล้วผมนะ3การต่อสู้จบเนื้อเรื่องไวไปไปเนี่ย เจโนอินโอ้โห ศัตรูเกรดจะเพิ่มเรื่อยๆผมนะแต่ว่าเราเริ่มด้วยร่างโกรเอ็กพีเรียนเลคเวียม
あんたは果たして滅びずにいられるのかな、
<laughs> เลยจะสู้กูได้เหรอเนี่ย <laughs> คิดว่าจะรอดเหรอบอส
ボス。
นี่ชอบที่บอสมันออกมาจากร่างดับเบิล ศัตรูได้โกเอ็กพีเรียนอ้าวนี่ไงโอ้โหเปิดมาเลเควียมใช้กันดื้อๆเลยผมนะโคตรโกงอ่ะ หุยว้า แม่งสู้อ่ะเอ้ยเฮ้ย เอาแล้วผมนะ มันมาโหดไว้เฮ้ยมันมาโหดเจ็ด ไม่ได้สวยแฮ่ฮึบเอาไปไหนอ่ะ เฮ้ย no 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 อ้าว ยังไม่หมดเหรอวะชิปหายแล้วโดนท่าใหญ่เลยผมนะ โอ้ สับโอ้ท่าสับในตำนานโอ้ ท่าไม่ตายใหญ่ครับผมนะ แต่ว่าร่างโคเอ็กพีเรียนเรียควีมนี่มันใช้ทำให้ตายใหญ่ไม่ได้หรอปะ งั้นมีเกรดไว้ทำไมตอนเราอยู่ล่างรีเควียม เป็นร่างรีเควียมข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันใช้ทำให้ตายใหญ่ไม่ได้ มันจะกลายเป็นแค่ท่ามุดามุดา ร่างรีเควียมนี่ไม่รู้จะเก็บเกรดไว้ทำไมเลยเนี่ย <laughs> เวรกรรม งั้นมาลองท่าอื่นบ้าง นี่เนี่ยวู้ท่ายิงเลเซอร์เตา <laughs> แน่หลบดี อุ้ยเฟนิกอา แต่ศัตรูนี่มันแลนโหดขึ้นนะ เฮ้ย นอนอหลบอยู่ได้เฮ้ยเชื่อ นี่แน่ มือด้า อุ้ยบินได้ด้วย <laughs> อะไรล่ะโอ้โห มี แทนก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วกันต่อยไปเรื่อยๆกันแล้วกันล่างรีเควียมนะ
誠の行動は
นี่ Stand ใจเย็น
決して滅びはしない。
<laughs> ดู Stand เกาะครับผมนะมา
ゴールド
โอ้โหพี่เย็นเหล็กเควียม ข้อเสียคือไม่รู้จะเก็บเกมไว้ทำไมนี่ยิงดื้อๆเลย ถ้ายิงแลดูอลังการมาก อะไรล่ะฮะเฮ้ยแน่ๆไปไหน วู้บินมาเลยผมนะเอาเหรอฮะวู้บินข้ามจักรวาลบิด อะไรเรา แกไม่ถึงความจริงได้หรอกนี่ท่านี้ ไม่ได้ มีด้า วู้บินแกไม่ถึงความจริงได้หรอกแน่ โดนตาย ท่านี้ผมนะท่าตัดทุกอย่าง ตูม น่าจะใช่ใช่ไหมท่าเนี้ยของ Golden Experience Requiem คือตัดทุกอย่าง แล้วก็งูม มันจะ หมีด้า เลเซอร์เต่าตูม พอเปลี่ยนร่างแล้วคือการโจมตีต่างๆท่าอะไรต่างๆแรงขึ้นเยอะผมนะเกมไม่ต้องใช้
終わりのないのが
การจุดจบของแกไม่มีจุดจบหรอกนะนั่นแหละคือพลังของ Pro Experience Requiem <laughs> คือทำให้ตายอย่างไม่รู้จบครับผมเนี่ย
終わり。ゴール ドエクスペリエンスレクイエム。
ไปไม่ถึงความจริง เป็น Stand ที่เป็นหนึ่งใน Stand ที่โกงที่สุดในเรื่องผมเนี่ย ข้อเสียคือภาค6ไม่รู้แม่งหายไปไหน
その前に立つ者は。
ก็จบเลยอ่ะในเรื่องแค่นี้ ไอเพราะว่าเกมนี้ไม่ค่อยจะมีตัวจากภาค5ก็ได้มั้งมันเลยจบไวดูดิ <laughs> มันมีมิสต้าอะไรด้วยใช่เหรอ มีมิสต้ามีนารันชา แล้วก็รู้สึกว่าจะมีฟูโกะด้วยแต่ในเรื่องมีแค่นี้
物語を体験するには
ต้องไปเน้นอันนี้ต้องเป็นแบบว่าเป็นเน้นเนื้อเรื่องพิเศษเท่าไหร่มั้งเนี่ยไม่ค่อยมีด้วยมีแค่อันเดียวอีกต่างหาก
ちょいとしたルールがあるの。
What ฟูโกะเจอโจรูโน่ครับผมเนี่ย <laughs> มีแค่ในเรื่องพิเศษอันเดียวโดยภาค5นี่คือแบบว่าเกมนี้เนี่ยจะเกลียดภาค 5ครับผมเนี่ย
いいね。ここは物語を体験する。それじゃあ、
<laughs> ไม่มีคอนเทนต์ภาค 5เลยเท่าไหร่เลยแต่ก็โอเคผมนะก็ขอบคุณที่ตามชมในวันนี้ใครชอบใครมีลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นการใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ใครดูเล่น
またね。
part ต่อไปไว้ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye and good night.